สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจสซี่จะมาสอนวิธีทำไก่ผัดซีอิ๊วกันจ้า จดสูตรและทำตามเลย อันดับแรกเราเตรียมเนื้อไก่กันก่อน วันนี้เจสซี่ใช้ ห้าร้อย กรัม เตรียมหมักเลยจ้า ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา น้ำมันงาครึ่งช้อนชา เหล้าจีน หนึ่งช้อนชาไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ พริกไทยป่นแล้วแต่ใจ เกลือครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชา และที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชาจ้ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แล้วก็หมักประมาณสองชั่วโมงนะจ๊ะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบอื่นกันเลย กระเทียม เจสซี่จะใช้วิธีทุบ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  แล้วก็นำเปลือกออกมาเลยจ้า วิธีนี้จะแกะเปลือกได้ง่าย พอหลังจากแกะเปลือกออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็สับเลยจ้ะ สับให้ละเอียดไปเลยขิง เจสซี่ใช้ สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่สิ สามสิบ กรัมนะจ๊ะ ฝานให้เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยต้นหอมก็เชือดเป็น ชิ้นๆแบบนี้ เจสซี่จะแบ่งเอาไว้นะคะ สีเขียวสำหรับโรยหน้า สีขาวสำหรับผัดพร้อมกัน ไม่งงนะคะ อันนี้สำหรับผัด อันนี้สำหรับโรยหน้าจ้า โอเค วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาลงมือกันเลย เตรียมกระทะใส่น้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางร้อนน้ำมันของเรา น้ำมันร้อนดีแล้วค่อยใส่กระเทียมขิงกับต้นหอมของเราลงไปผัดให้หอมเลย อย่าลืมไฟกลางนะจ๊ะหลังจากนั้นเราค่อยใส่ไก่ของเราลงไปเลย เนื้อไก่ของเราจะเอาส่วนไหนก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ใจ แล้วแต่ความสะดวกของท่าน ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดให้เครื่องเข้ากันเลย แล้วก็เติมน้ำมานิดนึง หลังจากนั้นต้มไปสักพักหนึ่งนะจ๊ะให้ไก่สุก พอหลังจากไก่สุกแล้วเรามาเติมรสชาติกันเลย เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พอหลังจากผัดเข้ากันดีแล้ว เราก็ปล่อยให้น้ำงวดลงไปเลยจ้ะ พอขลุกขลิกก็พอ โอเค ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก่อนจะเอาขึ้นอย่าลืมนะจ๊ะ เรายังมีต้นหอมที่เป็นสีเขียวอยู่ โรยลงไปเลยจ้ะ เอาไว้โรยหน้าเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งก็ได้แล้ว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ไก่ผัดซีอิ๊วง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก ทุกคนลองทำตามดูนะจ๊ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยล่ะ คลิปหน้าจะทำอะไรกินอีก พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย